สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเจอกันในคลิปที่สองนะครับผมเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมัดรวมสี่นอยนะครับผม ก็อย่างที่บอกในในคลิปแรกนะครับว่าผมไม่ได้เอาแผ่นอันนี้มาเนาะผมลืมที่ห้องนะครับไม่ได้มาสรุปให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับแนวทางช่วงนี้ก็เดินไม่ค่อยดีนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ แนวทางทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมเนาะชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆผมก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับไม่สามารถดูได้ว่าตัวเลขเขาจะมานะครับตัวไหนเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับในโค้งสุดท้ายของเราวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ศูนย์นะครับสอง ห้า หกนะครับเก้า สามนะครับผมห้าหกศูนย์เก้าสองสามนะครับ สายวิ่งนะครับสายวิ่งสายรูดในโค้งสุดท้าย สายวิ่งผมให้วิ่งไปที่หก สายรูดให้ไปที่เลขสองนะครับ สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองเก้านะครับ หกศูนย์ หกสาม หกห้า หกเก้านะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่หกสองเก้า สองหกห้านะครับนี่เลย สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้เนาะจับวินที่เลขตารางนะครับได้นะครับผมเนาะนี่เลยนะครับเด่นสองกับเด่นหกนะครับ ก็มีหลายคู่ที่ผมไม่ได้ประกบให้เนาะ ตัวเน้นตัวเจาะสองเก้าแล้วก็หกห้านะครับ สองศูนย์ หกเก้านะครับผมนี่เลย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอยในโค้งสุดท้ายเนาะพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาเนาะอาจจะเพิ่งผ่านเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะก็เข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผมเนาะเป็นบ้านแอดมินของเบาหลองเองนะครับผมก็ มีหลากหลายนะครับก็เข้าไปสอบถามดูก่อนได้นะครับผมก็พูดเยอะไม่ได้นะครับพี่ๆเนาะเข้าไปรับชมดูก่อนนะครับไม่ชอบก็ออกมาได้นะครับผมสลับบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องแอดนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้มาเด้งๆปังๆกันนะครับกราบสวัสดีครับ